สวัสดีครับ พบกับ water green Channel นะครับ ในคลิปนี้ไม่ได้มาสอนการตัดต่อวิดีโอนะครับ แต่จะมาแนะนำผู้ช่วยที่ช่วยในการพิมพ์ข้อความพิมพ์บทความหรือพิมพ์งานต่างๆนะครับผมซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่พิมพ์ช้าพิมพ์ไม่ไวขี้เกียจพิมพ์ มีเวลาน้อยนะครับในการพิมพ์ข้อความต่างๆนะครับผมแถมยังให้ความสะดวกสบายในทุกสาขาอาชีพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนนะครับที่ต้องพิมพ์รายงานส่งครูบาอาจารย์ หรือครูบาอาจารย์ที่ต้องพิมพ์รายงานพิมพ์งานนะครับผมรวมถึงพนักงานบริษัทหรือองค์กรต่างๆนะครับที่ต้องพิมพ์ข้อความต่างๆ พิมพ์งานต่างๆนะครับผมเหมาะมากเลยนะครับที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านที่ทำงานด้านโซเชียลนะครับอย่างเช่นท่านที่ต้องพิมพ์บทความลงเว็บไซต์นะครับผมก็ประหยัดได้เยอะเลยนะครับอย่างเช่นถ้ามีไอเดียนะครับก็บันทึกเสียงไว้แล้วมาสั่งพิมพ์ทีหลัง การสั่งพิมพ์ด้วยเสียงวิธีแรกนะครับก็ไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็พูดใส่ไมค์แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลย ส่วนวิธีที่2นะครับก็ต้องโหลดโปรแกรมแล้วก็ตั้งค่าสักหน่อยนะครับผมแล้วก็เปิดไฟล์เสียงให้พิมพ์ตามเสียงพูดเรานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีขั้นตอนยังไงกันบ้างนะครับผมอันดับแรกก็ต้องโหลดโปรแกรมมาไว้ก่อนนะครับให้พิมพ์คำว่า vb audio cable นะครับผมซึ่งลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม เนี่ยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ vb audio cable เนี่ยนะครับคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ใครใช้ Mac ใครใช้ Windows นะครับก็โหลดให้ถูกด้วยนะครับผมโอเคในส่วนของผมเองนะครับใช้ Windows นะครับก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ไปแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแล้วก็ Extract All เลยครับผม ในที่นี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับผมจะบอกเป็นแนวทางเฉยๆนะครับทีนี้ในการติดตั้งจะมาที่หน้านี้นะครับก็ให้ตรวจสอบดูก่อนนะครับว่า Windows อะไรแล้วก็มีกี่บิตนะครับผม เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกขวาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ Run as Administration เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนการคลิกเพื่อติดตั้งอีกนิดหน่อยนะครับผมโปรแกรมก็จะติดตั้งให้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีตรวจสอบว่าเป็น Windows กี่บิตกี่บิตนะครับก็มาคลิกที่ Control Panel แล้วก็มาที่นี่นะครับ System นะครับก็ให้คลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูได้เลยนะครับว่าเป็น Windows แบบไหนกี่บิตนะครับหน้านี้เลยนะครับตรวจสอบได้เลย เสร็จไปในส่วนการโหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งนะครับ โอเคผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะทีนี้มาดูวิธีใช้งานมาดูแบบแรกก่อนนะครับก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับมาคลิกตรงปุ่มเยอะๆเนี่ยแล้วก็มาคลิกที่ Doc ตรงนี้นะครับผมโอเคก็จะ มีหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คลิกซ้ายตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็มาคลิกซ้ายที่นี่นะครับ เครื่องมือ แล้วก็มาคลิกซ้ายที่พิมพ์ด้วยเสียงนะครับผม ตรงนี้นะครับไม่ต้องปรับค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่มีไมค์ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกซ้ายตรงนี้แล้วก็พูดข้อความที่ต้องการพิมพ์ใส่ไมโครโฟน โปรแกรมก็จะพิมพ์ตามคำที่เราพูดนะครับตอนนี้ผม ให้ดูนะครับ ตอนที่ผมบันทึกไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือผมพูดใส่ไมค์นะครับ แล้วโปรแกรมก็พิมพ์ตามที่ผมพูดนะครับผม โอเค นี่คือวิธีใช้งานแบบแรกนะครับผม วิธีนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องโหลดโปรแกรม vb audio cable ก็ทำได้ ทีนี้เวลามีงานที่ต้องพิมพ์ข้อความเยอะๆเนี่ยไม่ต้องลำบากใจอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการพิมพ์ช้าพิมพ์ไม่ไว หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนี่ก็สามารถ Copy ข้อความไปแก้ไขใน Microsoft อื่นได้นะครับผม หลังจากที่สั่งพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเข้าไปแก้ไขรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผม เพราะยังไงเราต้องทวนความถูกต้องของบทความหรือข้อความอยู่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นค่อยคัดลอกไปใช้งานนะครับผมโอเค นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศหรือพนักงานทั้งหลายที่ต้องพิมพ์ข้อความวันๆหนึ่งเยอะๆนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับผม โอเค ในแบบแรกก็ มีแค่นี้ครับ วิธีใช้งาน ในแบบที่2เนี่ยต้องเข้าไปตั้งค่าที่ playback และก็ record นะครับอันนี้ผมเปิดไฟล์เสียงที่ผมเตรียมไว้นะครับผม ไฟล์เสียงก็จะเปิดในโปรแกรม Audacity นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดใช้งานนะครับ โปรแกรมนี้ผมก็จะใช้บ่อยนะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะมาเปิด Doc ไว้ก่อนนะครับ ก็คือมาเปิดตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับก็มาตั้งค่าที่ Sound นะครับ คลิกขวาที่ลำโพงแล้วก็ไปที่ Sound นะครับ แล้วมาดูที่ Playback ก่อนนะครับ ให้คลิกขวาที่ไอคอนนะครับผม ในการเซตค่าครั้งแรกเนี่ยต้องมาเซต คำว่า set as default communication ก่อนนะครับผม ในที่นี้ผมเคยใช้งานมาแล้วก็มาคลิกที่ enable ได้เลยนะครับผม ในส่วนของ record ก็เช่นกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็มาเซตตรงนี้ก่อนนะครับผมในครั้งแรกนะ แต่ครั้งต่อมาเนี่ยมาคลิกที่ enable ได้เลยนะครับ แล้วก็มา disable นะครับ ไมค์ตัวเดิมนะครับผม เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คลิกโอเคไปตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับ ก็มาที่เครื่องมือนะครับผม แล้วก็ไปที่เดิมนะครับ พิมพ์ด้วยเสียง โอเค ทีนี้เราต้องเปิดไฟล์เสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคลิกที่ไมค์นะครับผม ต้องเปิด ไฟล์เสียงก่อนนะครับ แล้วมาคลิกที่ไมค์ทีนี้โปรแกรมก็จะพิมพ์ให้ตามไฟล์เสียงของเราเลยนะครับ ในการสั่งพิมพ์ทั้งสองแบบเนี่ยก็จะมีจุดผิดพลาดอยู่ ซึ่งเราก็ค่อยไปแก้ไขก็ได้นะครับผม อย่างเช่นให้พิมพ์ตามไฟล์เสียงเนี่ยจุดแรกเลยนะครับ ก็จะผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นเสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคลิกที่ไมค์นะครับผมโอเคสำหรับวิธีสั่งพิมพ์บทความด้วยเสียง หรือวิธีสั่งพิมพ์ข้อความด้วยเสียงก็มีขั้นตอนและวิธีการแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้าใจแล้วก็สามารถเลื่อนไปดูวิธีตั้งค่าลำโพงและไมโครโฟน ให้กลับมาใช้งานตามเดิมได้ในท้ายคลิปนะครับผม วิธีตั้งค่าลำโพงกลับไปใช้งานเช่นเดิมก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ ที่ไอคอนลำโพง แล้วก็มาที่ Playback ก่อนนะครับ มา Disable ตัวนี้ก่อนนะครับที่เราใช้งานอยู่แล้วก็มา Enable ลำโพงปกตินะครับผม แล้วก็ไมโครโฟนนะครับก็ Enable ไมโครโฟนปกติ แล้วก็มา Disable ลำโพงของ VB Cable นะครับผมแล้วก็คลิกโอเค แค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนการตั้งค่ากลับไปใช้งานตามเดิม